โอ้โหครับทุกคน โอ้ย สามดอกแรกแห้งหมานนะครับ นี่ครับผมโอ้โหอยู่ข้างในหลืบนี้เลยนะครับ ผมไม่เห็นนะฮะนี่ โอ้ย นี่ครับโอ้ ดอกสามดอกแรกแหกหมานนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับผม สิ่งแรกที่เขามาเจอหนองก็คือ ต้องลงไปแช่น้ำนะครับผมโอ้โห ตกแป๊บเดียวนะครับผมน้ำขังแล้ว โอ้โห ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนบ้างนะครับ ตอนนี้คือ ตกแรงมากๆฝนตกค่อนข้างแรงนะครับผม น้องหมาผมก็มาแล้ว โอ้โห ก็ยัง สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับพรานหมีนะครับ วันนี้ผมก็เข้าป่าหาเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผม ไม่มีวันไหนไม่เข้าป่าเลยครับ ช่วงนี้ก็คือเข้าป่าอยู่ตลอดเลยนะครับผม วันนี้ผมก็มีนี่ คองน้อยคอยรักนะครับผมแล้วก็ น้องหมานะครับผมที่มาด้วยสำหรับวันนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่ได้เอาเสียมมานะครับผมเอาซ้อนนะครับผม กะว่าจะเอามาควัด หาเขี่ยเอานะครับ เดินขึ้นมาก็ค่อนข้างจะเมื่อยแล้วนะครับผม น้องหมาผมก็ไปก่อนแล้ว วันนี้อากาศก็ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับผมก็ ไม่มีแดดเท่าไหร่นะครับผมก็ ครึ้มๆนะครับผมครึ้มฝนนิดนึง แต่ก็พอดีเดินนะผมไม่ร้อนมากเท่าไหร่ ตอนผมมานี่ก็ เวลาก็ประมาณ 10 โมงนะครับผม หน้าผานี่แปลกมากเลยนะครับผม เป็นสีแปลกๆ ไปเดินทางกันดีกว่าครับผมหนทางยังอีกยาวไกลนะฮะ จากจุดนี้เดินไปก็ประมาณ1 กิโลนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้หาอยู่ในช่วงที่ต้องจอดรถแบบใกล้ๆนะครับ ถ้าจอดรถอยู่ใกล้ๆนี่คือไม่ทันชาวบ้านแล้วนะครับผม อันนี้ผมก็เลยต้องขยับขึ้นไปหาอีกข้างบน นะฮะ เดินทาง ไปพร้อมกันได้เลยนะครับผม โอ้ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับผม แดดมาแล้วโอ้โห กว่าจะถึงป่าเห็ดนะครับผมก็คือ ผมน่าจะเงาแดดนะครับนี่ แดดสุดยอดมากเลยนะครับผม น้องหมาผมก็ หายไปในกลีบเมฆเลยนะครับผมโอ้ไม่ใช่หายไปใน ป่าดงพงไพรนะครับผมซึ่ง เขาเรียกว่า หมาพรานนะผมหมาพรานหรือหมาล่าสัตว์ป่านะครับ เวลาเข้ามาป่าปุ๊บ หมามันก็จะไม่อยู่กับที่นะผมมันไม่หมายถึงว่า มันจะไม่เดินตามหลัง เจ้าของนะครับ มันจะไปทั่วทีทั่วแดนนะครับผม หมาผมนะมันจะไปทั่วทีทั่วแดน มันก็จะหาเลาะนี่ครับ หาเลาะป่า แล้วก็พอเห็นสัตว์ใหญ่ปุ๊บหรือว่า สัตว์ป่าปุ๊บมันก็จะเห่านะผม เห่าเพื่อทำการเรียกเจ้าของหมา นะครับ เห่าเพื่อเรียกเจ้าของ แล้วผมก็จะเดินไปดูนะผม แต่บางทีผมก็จะไม่เดินไปนะครับเพราะว่า บางทีมันไปไกลไกลไกลมากครับผมจนผมไม่อยากไปนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันมาเองนะครับ บางทีมันก็เห่าคีโตะนะครับผม ซึ่งผมนี่ โดนประจำครับผมโดนหมาคีโตะ ก็คือ ยืนเห่าเฉยๆ เพื่ออยากให้เจ้าของไป ไม่ได้มีสัตว์อะไรนะครับแต่อยากให้เจ้าของไปเฉยๆ โอ้นี่ก็ไม่ไหว นี่ผมก็มา เดินมาเจอ เขาเรียกว่ากระสุนพระอินทร์นะครับเวลาเราไปซูนมันก็จะ ม้วนตัวเป็นวงกลมนะครับ เห็นไหมครับนั่น อู้ตกแล้ว มันม้วนตัวเป็นวงกลมเลยทันทีนะครับผมนี่ แปลกมากๆอัศจรรย์จริงๆนะครับผม ผมก็จะปล่อยมันไปนะครับผม ตอนนี้ผมก็มาเจอบอนป่านะครับผม สวยมากๆเลยนะครับ เป็นใบกลมๆ แต่ไม่รู้ว่ากินได้เหมือนบอนบ้านหรือเปล่านะครับผมอันนี้จะเป็นบอนที่อยู่ในป่าเลย อันนี้ก็จะเป็น บัวโขดนะครับผมเขาเรียกน่าจะบัวโขดแต่ว่า บ้านผมเรียกว่า หัวหามลิงนะครับผม หัวมันก็จะใหญ่มากนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูหัวมันนะครับ ก็คือ2คนยกนะครับนี่ อันนี้คือหัวนะครับนี่โอ้โห ใหญ่จริงๆนะครับผม อันนี้คือหัวต้นอีนี้นะครับนี่ ต้นเขาเรียกว่าบัวบกโขดนะครับถ้าเป็นภาษากลาง แต่ถ้าเป็นภาษาบ้านผมคือหัวหำลิงนะครับ แต่ถ้าเป็นหัวบอนก็คือเหมือนหัวบอนปกตินะครับก็ เท่ากำปั้นนะครับผม แต่ว่า ต้นบัวบกโขดนี่ครับปกติ ถ้ามันยังเล็กอยู่ก็เท่ากำปั้นนะครับผมเท่าหัว แม่มือนะฮะ แล้วมันก็ ผมคิดว่ามันชนิดเดียวกันกับที่อยู่ ในป่าปกติหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเพราะว่า อันนี้มันจะเป็นเครือนะครับแต่ถ้าที่เขาเอาไปทำสวนมินิมอลผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่า มันชนิดเหมือนกันหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็มาถึงป่าเห็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม กว่าจะถึงนะครับทำเอาผมหอบเลยทีเดียว โอ้ จริงๆคือ ผมว่าจะอัพคลิปวันนี้3คลิปนะครับผมแต่ว่า ผมเผลอไปลบนะครับแล้วก็กู้ข้อมูลไม่ได้ก็เลย เสียใจมากๆเลยนะครับ วันนี้ว่าจะลง3คลิปนะครับคลิปหาเห็ดทั้งนั้นเลยนะครับผม แต่ก็ น่าเสียดายนะครับผมเพราะว่าผมเผลอไปลบเมื่อคืนนี้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับผมก็ถ่ายใหม่นะครับผม แต่3คลิปนั้นก็ใช้เวลา โอ้ทั้งวันนะครับผม ทั้งหาทั้งตัดต่อนะครับผมก็เสร็จประมาณ ตีหนึ่งนะครับผม เสร็จประมาณตีหนึ่งตื่นเช้ามาไฟล์หายครับผมโอ้โหโคตรเสียดายเลยผมแล้วไฟล์เก่าผมก็ลบไปแล้วนะครับผมเป็น วิดีโอเก่าๆเพราะว่า ความจำ มือถือผมเต็มนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะหาเห็ดตรงบริเวณนี้ขึ้นไปนะผมน่าจะเป็นเห็ดเผาะนะครับผมถ้าเป็นเห็ดละโงกมันยัง ออกไม่เยอะนะฮะ ก็จะหาเลาะๆแหละๆแถวนี้ขึ้นไปนะ โอ้โหครับทุกคน โอ้ย3ดอกแรกแห้งหมานนะครับ นี่ครับผมโอ้โหอยู่ข้างในหลืบนี้เลยนะครับ ผมไม่เห็นนะฮะนี่ โอ้ย นี่ครับโอ้ ดอก3ดอกแรกแหกหมานนะครับ สวยมากเลยนะครับผมไปใส่ข้องน้อยคอยรักนะครับ ได้2ดอกอะได้ดอกเดียวนะครับนี่ เขี่ยไปเขี่ยมาก็ได้อยู่นะครับผม เห็ดเผาะมันยังออกไม่หมดนะครับมันยังเหลือให้เก็บอยู่นะนี่ ไปใส่ข้องน้อยคอยรักก่อนนะครับ แล้วก็จะหาต่อนะทีนี้ ก็จะหา เขี่ยหาซะไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ อันนี้ก็ยังมีรอยคนมาหาอยู่นะครับน่าจะ 3-4 วันที่แล้วนะฮะ ยุงก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ต้องทายากันยุงอยู่ตลอดเลยถ้าไม่ทายากันยุงเนี่ยคือโอ้ย ยุงหามไปนะครับผม หาเห็ดไปเรื่อยๆก็ เหมือนฝนตกนะครับตอนนี้ โอ้โหตรงบริเวณนี้ไม่มีถ้ำอยู่ด้วยนะครับผมไม่มีเพิงหินอยู่ด้วยนะครับคือ เห็ดผมเพิ่งได้ประมาณ 5-6 ดอกเองนะครับสำหรับวันนี้โอ้ย ไม่รู้ว่าจะหมานไหมนะครับ ย่านบอกพ่อแก่งอยู่นะครับวันนี้ฝนก็สิมาแล้วโอ้ยนอ ก็คงต้องรีบหานะครับผม ต้องเจ้าหาและทำเล่นไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวฝนตกหำ ตรงนี้ก็มาเจออีกแล้วนะครับผมอึส เขี่ยออกมานะฮะโอ้นี่ ได้อีกแล้วนะครับผม แต่ว่าทำไมมันดูเหี่ยวๆนะครับผม หรือมันอาจจะหลายวัน ยังไงงง ไปเดี๋ยวลองหาต่อนะฮะ โอ้ที่ดินก็เยอะนะครับผมตรงบริเวณนี้ กลัวแต่แบบ ขุดไปขุดมาแล้วเผลอเอาขี้ดินใส่ตะกร้าใส่ข้องด้วยนะครับผมเอามือแกงนี่ย่ำแข้วหักเลยนะครับผม ตรงบริเวณนี้คือได้ดอกเดียวนะครับก็ใส่ข้องน้อยคอยรักดีกว่า เราก็จะหาไปเรื่อยๆเลยนะฮะ โอ้ ใหญ่มากครับผมก้อนนี้ โอ้โห เห็ดเผาะนะครับผมโอ้ใหญ่จริงๆ เดี๋ยวลองซะหาตรงบริเวณนี้ก่อนนะครับ เผื่อว่ามันจะมีอีก โอ้โห ได้อีกแล้วนะครับผม หมานจริงนะฮะ โอ้โห ตรงนี้ได้ 3-4 ดอกแล้วนะครับผม มันต้องควัดต้องเขี่ยหาดีๆนะฮะ มันมักลี้นะครับผม เห็ดเผาะมันมักลี้ตามใบไม้นะครับ บางทีมันก็จะลี้อยู่ตามใบไม้เราไม่ซะไม่เขี่ยออกมันก็จะ ไม่เห็นนะครับผม หินตรงนี้แปลกๆนะครับสังเกตดูดีๆมันเหมือนเป็นแอ่งนะครับผมนี่เป็นแอ่งที่โดนผ่าครึ่งนะครับนี่ ตรงนี้ก็จะเป็นรู ตรงนั้นก็จะเป็นรูเหมือนหม้อผ่าครึ่งนะครับ แปลกจริง เป็นหลุม อันนี้ก็ยังเป็นหลุมเหมือนกันนะฮะ อันนี้ก็เป็นหลุม ก็มีร่องน้ำออกมา แล้วก็หมาก็กินน้ำ ก็ประมาณนี้นะครับผมแปลกจริง เหมือนเป็น หินภูเขาไฟนะฮะ ขาวเฮ้ย เมื่อยบอเมื่อยบอ โอ้โห มาเจอเห็ดเผาะนะครับผม โอ้ เฮ้ยได้แล้วหนึ่งดอก เอ้ยสองครับผมนึกว่าหนึ่งดอกนะฮะโอ้ มัน ไปเข้าข้องเดี๋ยวขออนุญาตขุด สักครู่นะครับผม ก็คือ มันต้องตั้งกล้องไว้นะฮะ โห อีกหนึ่งดอกนะครับผม ดอกขาวๆสวยๆเลยนะฮะ มีอีกไหมเนาะ โอ้ได้แล้วครับดอกที่สองนี่ โอ้ยอันนี้คือ ได้สามนะครับตรงบริเวณนี้ ขุดหาพวกป่านห้อยหมูด้นนะครับผม ใส่คลองน้อยค่อยรักผมก่อน นี่ครับถ้าเราเห็นดอกหนึ่งนะครับเราก็ต้องซะแบบ ซะหลายๆนะครับผมเพราะว่าเผื่อมันมีบางตัวที่เราไม่เห็นนะครับบางตัวที่ยังไม่โผล่ดินขึ้นมามันก็ จะลี้อยู่ในดินนะฮะนี่ เราต้อง ซะหาเขี่ยดูดีๆนะฮะ แต่บางทีมันก็จะม่นอยู่ในตามใบไม้แบบนี้นะครับ ก็ต้องเอาซ้อนเขี่ยหานะฮะ แต่นี่น่าจะหมดแล้วได้5ดอกนะตรงบริเวณนี้ ป่าครับผม เปลี่ยนหมายนะครับตอนนี้ผมก็จะไปหาหมายอีกภูลูกนู้นนะครับผมเดินไปก็ประมาณ500 เมตรนะครับผมภูลูกนู้นแหละครับผม นู่นไกลๆนะครับนู่น เพราะว่าหมายตรงนี้คือเห็ดไม่มีแล้วนะผมคือเห็ดไม่ออกแล้วผมได้อยู่ตรงบริเวณนี้ประมาณ20กว่าดอกนะครับผมไม่ไหวก็คือ เห็ดเผาะมันน่าจะ เริ่มไม่ออกแล้วนะครับผมก็จะเดินทางไปต่ออีกลูกนั้นเผื่อว่าจะได้ตื่มกันนะครับผม ไป เดินทางกันดีกว่านะครับผมแล้วก็ น่าจะไปพักเที่ยงอยู่ตรงนั้นนะครับผม ไปทำกับข้าวกินวันนี้เมนูของผมก็มี หนังเค็มกับต้มหน่อไม้นะครับผม ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ บ่าวบ้านป่านะผมมีอะไรก็กินหมดนะครับผมถ้าเป็น ลงห้วยนะผมถ้าลงห้วยผมก็จะ หาหน่อไม้ครับหาหน่อไม้แล้วก็ผักหนามเอาไว้ลวกนะครับผมลวกแล้วก็จ้ำแจ่วแซ่บแซ่บครับผม ยอดไม้ใบเตาะนี่โอ้ยผมแห้งมักครับผม บางหนทางไปผมก็ มีแต่หินทั้งหมดนะครับผม พอมาถึงตรงนี้นะครับผม สิ่งแรกที่เขามาเจอหนองก็คือ ต้องลงไปแช่น้ำนะครับผมโอ้โห สงสัยคงร้อนนะครับผมก็เลย ลงมาแช่น้ำ อีกอย่างก็น่าจะยุงนะผมยุงค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลยต้องมาแช่น้ำ ไป สมุน4ตัวนะครับผมสำหรับวันนี้ เดินกันเป็นแถวเลยนะครับหนุ่ม ตอนนี้คือ ฝนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหอุตส่าห์มาถึงป่าเห็ดนะครับ ฝนก็ค่อนข้างจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตรง บริเวณนี้นะครับผม ฝนก็จะไล่มานะครับผม อุตส่าห์ผมว่าจะหาเห็ดอีกสักหน่อยนะผมแล้วก็จะกลับนะครับ แต่ก็ หมาผมก็ สลัดขนแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือ ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับ เห็ดก็ยังได้ไม่มากนะครับฝนมาก่อน โอ้โห เดินไปเดินมาก็เจออีกแล้วนะครับผม1ก้อนนะนี่2ก้อน โอ้ ตรงนี้เหมือนมัน เหี่ยวๆนะฮะ อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะครับผมไป ลงคลองน้อยคอยรัก ก็คือตอนนี้ก็คือหาแข่งฝนนะครับผม ฝนตอนนี้ก็คือ เริ่มตกแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วนะครับผม หรือถ้าหาไม่ไหวยังไงผมก็จะไปหาเข้าถ้ำนะครับผมแต่ว่าก็ต้องหาถ้ำอีกนะผมว่า ตรงบริเวณนี้มีถ้ำหรือเปล่านะครับ เพราะว่า ภูลูกนี้ไม่มี น่าจะไม่มีถ้ำนะผมมันต้องเดินไปอีกภูลูกนู้นครับที่ผมลงมานะครับถึงจะมีถ้ำ แต่ก็ต้องดูก่อนนะว่ามันตกแรงแค่ไหนนะครับ หรือถ้าไม่ไหวจริงก็ จะหาเข้าถ้ำ ตอนนี้คือผมต้อง วิ่งหนีฝนนะครับผม เพราะว่าฝนแรงมากนะครับ โอ้โห อันนี้คือเสียงฝนนะครับ ที่กำลังตกอยู่ โอ้โห มาแล้วมาแล้วก็คงต้องวิ่งนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีในถ้ำนะครับเพราะว่า ตอนนี้คือ ต้องไปหาถ้ำอยู่แล้ว โอ้ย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 เข้าป่าแต่ดันมาเจอฝนนะครับ ตอนแรกก็แดดอยู่ดีๆนะครับผมแต่ตอนนี้คือ ฝนตกโอ้โหหมาผมคือ นั่งรอแล้วนะครับผมสงสัยมาหลบฝนตรงบริเวณต้นไผ่นะครับ ไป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  โอ้โห เดี๋ยวจะพาน้องหมาไปหลบตรงบริเวณถ้ำนะครับผม ก็ต้องวิ่งขึ้นไปถ้ำข้างบน ก็ค่อนข้างไกลอยู่นิดนึงนะครับ โอ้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  ตกแป๊บเดียวนะครับผมน้ำขังแล้ว โอ้โห ไม่รู้จะวิ่งไปทางไหนบ้างนะครับ ตอนนี้คือ ตกแรงมากๆ โอ้ยไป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  นี่ผมก็อยู่ในเพิงหินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม โอ้โห ฝนตกค่อนข้างแรงนะครับผม น้องหมาผมก็มาแล้ว โอ้โห ก็ยังดีที่มีเพิงหินเล็กๆนะผม แต่ว่าถ้าฝนตกแรงก็คืออยู่ไม่ได้นะครับผมผมก็มาอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับแล้วก็จะก่อกองไฟทำกับข้าวกินตรงบริเวณนี้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้นะครับผมก็เหมือนกับการ มากินข้าวป่านะครับผมเพราะว่าเห็ดก็ไม่ได้นะครับผม สิ่งที่ได้ก็คือฝน ผมคิดว่า มันตกปุ๊บนี่ อีกสักพักมันก็หยุดนะครับผมแล้วก็ หยุดปั๊บแล้วมันก็จะตกต่อนะครับผมดูจากก้อนเมฆแล้วนะครับผมนี่ มันตกตามก้อนเมฆนะครับ ไปครับผม ก็ขออนุญาตก่อกองไฟแล้วก็ จี่หนังเค็มกินข้าวนะผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงพอดีนะครับ ไป นี่ก็คือเป็นการก่อกองไฟนะผม ซึ่งเมื่อกี้ฝนตกนะครับ ออกไปดังข้างนอกไม่ได้นะครับผมต้องมาก่อกองไฟอยู่ข้างในถ้ำนี้นะครับ ไม่ใช่ถ้ำนะเป็นเพิงหินเล็กๆนะครับผมซึ่ง บริเวณข้างนอกก็คือเปียกหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็คือเป็นการพักฝนชั่วคราวนะฮะ ก็เลยจะ มาก่อกองไฟตรงบริเวณนี้แล้วก็ทำกับข้าวตรงบริเวณนี้เลยนะครับ แล้วก็น้องหมาผมก็ไม่รู้เจออะไรอีกนะครับผม สงสัยเหนื่อยครับผม เพราะว่าหลังจากที่ฝนตกนะครับผมกับหมาก็แข่งฝนมาอยู่ตรงบริเวณ เพิงหินเล็กๆนะครับผมแล้วก็ก่อกองไฟ น้องหมาก็คอยได้พักด้วยนะครับผมหลังจากที่ ผ่าฝนมาด้วยกันนะครับผม โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆสำหรับวันนี้นะฮะ ก็เปียกปอนแล้วผมก็สำหรับนี้ก็ผมก็จะหากินข้าวนะผมกินข้าวแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผมวันนี้ก็คือ ถ้าไปหาเห็ดต่อก็คือเปียกแล้วก็มันก็ค่อนข้างจะลื่นนะครับผมถ้าเวลาฝนตกนะฮะ ก็จะทำการกินข้าวแล้วนะครับผม อันนี้ก็เป็นเมนูวันนี้นะครับผมกับ ภาพยนตร์ควายนะผมก็จะ แหย่ใส่ไปแหย่เข้าไปเลยนะครับผม โอ้โห ก็มีอันเดียวนี้นะครับผมอันเดียวนี้ก็แพงมาก10 บาทนะครับผมเดียวเดียว แล้วก็ผมก็จะมีหน่อไม้ต้มนะครับผมที่นำมาจากบ้านนะครับ แล้วก็จะมีข้าวด้วยนะครับผมแต่ว่าข้าวผมก็กินไม่ได้เยอะนะครับผมกินขนม ที่เหลือก็จะให้น้องหมานะฮะนี่ เก็บไว้ก่อนนะผม เดี๋ยวมาดูภาพยนตร์ควายของเราก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็คือกำลัง ย่างร้อนๆนะฮะไม่ย่างเนี่ยจี่นะผมกำลังจี่ เดี๋ยวรอดูอีกทีตอนผมทุบนะครับจะทุบภาพยนตร์ควาย แต่ว่าตอนนี้ฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้วนะครับผมโอ้ย หลังจากที่ ผมได้จี่หนังเค็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ มาทุบนะครับนี่หนังเค็มที่ได้นะครับ จี่มาแล้วมันก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ จะทุบนะครับ แต่ว่าไม่รู้ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรนะครับผม แต่ภาษาบ้านผมเรียกว่าหนังเค็ม แต่ภาษาลาวก็เรียกว่า บ่จักคือกันนะครับผมจากภาษาบ้านผมนะครับ ผมก็เล่นมุกไปทั่วนะครับผม เหมือนเป็นคนเหงานะครับผม ชอบพูดคนเดียว อันนี้น่ะ เอาไปใส่ เขาเรียกว่าอ่อมบอนนะผมอ่อมบอนแล้วก็แกงขี้เหล็กนะครับแซ่บแซ่บนะครับผมอันนี้ นี่ลักษณะก็จะประมาณนี้เลยนะผมรสชาติก็จะ เค็มๆนิดนึงแซ่บๆนะครับแล้วแต่บางร้านนะครับที่เขาทำนะครับ อันนี้เป็นร้านแถวบ้านผมนะครับที่เขาทำ ค่อนข้างจะ เหนียวนะครับผม เหนียวหนึบๆ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้คือหิวมากไม่ไหวแล้วจะกินข้าวด้วยกันครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็น หน่อไม้นะครับผม หน่อไม้ที่ผมไปหา ในลำห้วยนะครับนี่ กินกับหนังเค็มนะครับผม กินกับหนังเค็มแซ่บๆ ผมก็จะปั้นกินคาถุงเลยนะครับผม เดี๋ยวคนกินซะก่อนคนกินแล้วจังหมาจะกินข้าวอยู่ในถุงผมจะเอาเฮ้อ ใจเย็นๆรู้จักไหมเข้าใจไหมว่าต้อง ใจเย็นๆ เพราะว่าคนกินช้ามากินเร็วต้องเข้าใจ เอาเดี๋ยวแบ่งให้สักคนละนิด จากที่บไดีน้อยหน้ากัน เดี๋ยวในถุงยังเหลือในกระเป๋าอีกเดี๋ยวจะเอาให้กินเอาไปหนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัวอ้าวไปจบป่ะนี่ ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับผมผมก็บอกก็มาไปทั่วครับผม ครับผมสำหรับผมพรานหมีนะครับผมก็ ขอตัว ลาไปก่อนนะครับผมหลังจากที่กินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ติดตามการรับชมมาจนจบคลิปนะครับผมสำหรับ EP นี้ก็ไม่หมานนะครับผม กินข้าวแล้วก็จะกลับนะครับผมก็อย่าลืมติดตาม EP หน้านะครับผมสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับเจอกัน EP หน้าครับผม